เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาพบกับผม MRHot Gamer นะครับ วันนี้นะฮะเราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Line เกมหรือว่าเกมทีของเรานั่นเองนะครับก็เป็นของทางด้านการรีวิวอีเวนต์ใหม่อีกแล้วนะครับประจำวันอังคารวันที่สองเดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั่นเองนะครับก็เป็นของทางด้านเดือนแห่งความรักนั่นเองสัปเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ ก็อัปเดตใหม่นะเป็น Jetpack โล่นั่นเองนะความสามารถมันเนี่ยจะทำอะไรได้บ้างเหรอเราไปดูของประกาศกันดีกว่านะ Jetpack โล่นะครับความสามารถเนี่ยเมื่อตกเอ่อเมื่อเริ่มต้นของฉันเนี่ยโอกาสชาร์จโล่สูงสุดหนึ่งขั้นหนึ่งขั้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็เอ่อจะยกเว้นข้ามทางสองครั้งนะแล้วก็ไปยังพื้นที่ที่ต้องการนะครับก็จะเป็นของทางด้านโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะชาร์จโล่เนาะแล้วก็เป็นของทางด้านเท่าไหร่วะอ๋อไม่ใช่โอกาสถ้าอัพเต็มเนี่ยจะอยู่ที่เอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับชาร์จโล่นะจะเป็นถ้าเป็น S บวกเจ็ดนะครับแล้วก็เป็นของทางด้านยกเว้นอ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้งเนาะจะเป็น jetpack ผสมกับของทางด้านโดรนสร้างโล่นั่นเองนะครับแต่ไม่มีสลับหลุมนะโอเค สับจี้นี้ดีไหมก็บอกเลยว่าเป็นจี้ที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เป็นอีเวนต์ประจำสัปดาห์อ่ะวันจันทร์วันพุธนะครับกดเพชรเหมือนเดิมนะครับแล้วเป็นของทางด้านรูปบอลแห่งโชคอันนี้ค่อนข้างสำคัญนั่นเพื่อนเดี๋ยวผมจะมาเน้นย้ำอีกทีสำหรับทางด้านกิจกรรมนี้นะครับ โอเคแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษอ่ะประมาณนี้ครับอ่ะก่อนจะไปนะครับผมก็ขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับวันนี้ผมจะมีไลฟ์แจกนะครับเป็นของทางด้านไลฟ์ Rising Star เป็นไลฟ์ของทางด้านการแจกของนั่นเองนะครับเป็นของทางด้านการเล่น เดียว สี่นะก็จะเป็นของทางด้านอ่าเล่นเดียวสี่นะครับถ้าชนะผมเนี่ยรับไปเลยสองร้อยเพชรนะทั้งสามท่านนะครับก็จำกัดสิบห้าคนใครที่เล่นวันนี้ฮะก็รอติดตามได้เลยนะครับก็ขอเป็นคนที่แบบเล่นไม่ซ้ำนะก็ให้แบบเพื่อนๆได้เพชรกันทุกคนแค่สิบห้าคนเท่านั้นนะครับก็ใครที่เข้าทันแล้วน่ะหรือหรือว่าอะไรแล้วอ่ะก็รอรับเพชรได้เลยนะครับส่วนใครที่ ยังเอ่อยังไม่ได้เข้าหรือว่าไงน่ะก็ต้องรอลุ้นนะว่าจะเข้าทันหรือเปล่านะจำกัดแค่สิบห้าคนเท่านั้นนะส่วนถ้าแพ้เนี่ยก็ได้หนึ่งร้อยเพชรนะครับประมาณนี้เลยนะครับอืม แล้วก็นะครับอ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆชอบเกมนี้กันหรือเปล่าครับอ่ะก็เป็น Home Sweet Home Survival นั่นเองครับเป็นเกมแนวฝีมือคนไทยนะครับสำหรับทางด้านเกมนี้ที่หลายๆคนน่าจะเจอของทางด้าน Home Sweet Home หนึ่ง Home Sweet Home สองนะครับเป็นของทางด้านทางด้านเอ่อลาตี้หรือว่าเบลนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้คือผมได้ลงของท่านทะเบียนเอ่ออันนี้ไปนะเพื่อนๆก็ได้โค้ด beta มานะครับก็เป็นของทางด้านการปั่นไฟแล้วก็หนีออกจากทางด้านผีนั่นเองเพื่อนๆอยากดูกันหรือเปล่าสำหรับทางด้านเกมนี้นะครับก็ลงทะเบียนได้ค่อนข้างน้อยคนนะสำหรับทางด้านเอ่อโค้ด beta นะส่วนเปิดเต็มเนี่ยอยู่แต่ราคาจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะแต่ผมก็ซื้อเต็มแน่นอนนะครับส่วนทางด้านโค้ด beta เนี่ยเขามาให้ทดลองเล่นก่อนนั่นเองนะครับก็น่าจะมีคนเล่นอ่ะเยอะพอสมควรนะสำหรับทางด้านเอ่อในโค้ด beta นะแต่ก็โค้ดเนี่ยผมบอกเลยว่ามีน้อยนะครับแต่ผมเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ใส่โค้ดทันนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวรอทีมงานติดต่อกันมาอีกทีแล้วกันสำหรับทางด้านเกมนี้นะฮะ โอเคสำหรับทางด้าน Home Sweet Home เนี่ยเดี๋ยวว่ากันแล้วกันนะจะเป็นแนวคล้ายๆ Dead by Daylight หรือว่าเออ เขาเรียกว่าอะไรวะแนวไอเดียแล้วกันครับอ่ะต่อไปฮะเกมสุดท้ายน่าจะเป็นของทางด้าน Cookie Run นะ Cookie Run Kingdom นั่นเองที่เปิดใหม่นั่นเองนะครับก็ใครอยากเห็นผมไลฟ์หรือเปล่าสำหรับเกมนี้นะผมก็รู้ว่ารู้สึกว่าเพื่อนๆหลายๆคนอ่ะก็จะเล่นเกมนี้กันค่อนข้างเยอะนะครับอยากเห็นการไลฟ์เปิดกาชาการไลฟ์สอนจัดทีมหรือว่าการไลฟ์ที่แบบวิเคราะห์เกมสำหรับเกมแนวนี้นะครับผมก็เล่นไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่แต่ก็ทีมเนี่ยก็ค่อนข้าง ผ่านไปด่านได้ไกลพอสมควรนะใช้ตัวไหนตัวไหนได้ใช้บ้างอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยเคยเล่นของทาง Cookie Run ต่างๆมาก่อนนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันก็แบบ Cookie Run พวกต่างๆเนี่ยมารวมเป็นของ skill turn-based แทนนะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยน skill ต่างๆไปค่อนข้างเยอะเลยนะเป็นเกมที่ค่อนข้างเพลินนะเพื่อนอ่ะ โอเคนะหลังจากที่พูดกันมานะก็เป็นของท่านมารีวิวของการ เอ่อ ทำอีเวนต์ต่อแล้วกันฮะ อีเวนต์นี้ผมจะทำหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันผมมีเพชรน้อยนะเพื่อนอารวันการขายประมาณนี้นะครับส่วนทางด้าน Dark Dion เนี่ย Dark Dion เนี่ยผมก็ปิดมานะเพื่อนๆเออผมปิด Dark Dion มานะฮะ ก็บอกเลยว่ามีตัวดีๆเล่นแล้วนะที่เหลือก็มาตามหาจี้แล้วกันนะอ่ะแล้วก็เป็นของทางด้านอีเวนต์นะครับอีเวนต์ของทางด้านเกลถีนั่นเองที่ผมจะมาเน้นย้ำนะครับจะเป็นของทางด้านอีเวนต์กล่องตัวเลขนะครับจะเก็บของทางด้านสองศูนย์สองหนึ่งนะครับจะเป็นของทางด้านเนี่ยการได้รับห้าร้อยเพชรนะจำกัดหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เป็นของทางด้านเก็บสอง เอ่อครบสองอันนะครับนำมาแลกของด้านร้อยเพชรจำกัดสามครั้งนะครับแล้วก็เป็นของทางด้านศูนย์เนี่ยเก็บครบหนึ่งอันน่ะมาแลกซ้ำได้เลยสำหรับลูกบาศก์นะครับแล้วก็เป็นสองน่ะนำมาแลกของลูกบาศก์ตำนานได้อ่ะส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้ทีเด็ดนะเพื่อนๆหนึ่งนะครับ อ่าโอเค ส่วนหนึ่งนะครับมันจะทำอะไรหนึ่งมันจะเป็นของแบบนี้นั่นเพื่อนๆมันจะเป็นของทางด้านเนี่ย การ์ดนะนำมาแลกนะแคทเธอรีน่าจันเจ้าออร่าโจอี้ชูชูนะการ์ดพวกเนี้ยถ้าผมได้ชูชูแต่ขึ้นไปเนี่ยผมบอกเลยว่าดีแน่นอนครับจะเป็นของทางด้านเนี่ยเห็นปะ โอ้โห จารวันมีเมียนควีนอิซาเบลนะเพื่อนๆเห็นปะก็คือได้ตัวละครดีๆค่อนข้างเยอะนะถ้าเพื่อนๆสุ่มได้นะเออครับถ้าเพื่อนๆสุ่มได้แต่สวีทเอสเทลขึ้นไปเนี่ยบอกเลยว่าโคตรโหดเลยนะเพื่อนๆจะเปลี่ยนแปลง ไอ ดี ได้เลยนะครับโอเคชูชูก็พอเล่นได้นะครับตัวล่างเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวฟรีที่ค่อนข้างคุ้มเหมือนกันนะ ส่วนของท่านลูกบาศก์ของขวัญพิเศษอันนี้ผมไม่มั่นใจนะให้เก็บของท่านเก้านะครับอ่ะเก้านะเก้าน่าจะเป็นของขวัญพิเศษอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเครางวัลจะประมาณนี้นะเพื่อนๆแล้วก็มีของท่านตั๋วเพชรมาขายนะตั๋วเพชรเนี่ยค่อนข้างคุ้มนะเพื่อนๆเพราะว่ามันปรับของทางด้านการที่แบบเราได้เพชรสามสิบใช่ป่ะกลายเป็นของทางด้านเอ่อห้าสิบแทนเพื่อนๆถือว่าคุ้มพอสมควรสำหรับทางด้านตั๋วเพชรนะแล้วก็ได้ของทางด้าน A บวกโล่ด้วยนะเพื่อนๆโอเคสำหรับทางด้านอีเวนต์นี้นะครับ ให้เก็บของท่าน S นะห้าอันนะเพื่อนๆนะครับวัตถุดิบนะก็ด้านล่างตามนี้เลยนะครับจะเป็นเชื้อเพลิง A นะครับชิ้นส่วนแล้วก็เป็นของท่านโดรนสร้างโล่นะไอเครื่องสร้างโล่นะ A บวกสองอันนั่นเองนะครับนำมาแลก S นะแล้วก็จะใช้ของท่าน S นะห้าอันแล้วก็ A บวกหนึ่งอันเนาะส่วนของทางด้านจี้เครื่องรางนะครับที่สะสมแรกเนี่ยสามารถแลกซ้ำได้เลยใครที่สะสมมานะจะเป็นของท่านจี้ดีๆอยู่บนน่ะค่อนข้างเยอะพอสมควรนะสัตว์ทางด้านหมวกป้องกันอุปกรณ์เขียนแบบกระโดดนะครับจะเป็นเคาน์เตอร์แปลลอยฟ้านะเพื่อนโอเครางวัลการเล่นประมาณนี้ฮะ อ่ะเหนื่อยเหลือเกิน สำหรับอีเวนต์นี้ผมจะทำหรือเปล่าครับผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าผมจะทำหรือเปล่าเพราะว่าเอ่อผมไม่มีเพชรนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวของทางด้านจี้ใหม่ในไลฟ์วันนี้แล้วกันนะสัปดาห์นั้นไลฟ์วันเนี่ยผมจะประมาณสองทุ่มนะครับไม่ทุ่มประมาณทุ่มสี่สิบนะทุ่มสี่สิบถึงสองทุ่มนะครับผมน่าจะมาไลฟ์นะรอติดตามไว้เลยนะกดกระดิ่งไว้เลยสัปดาห์นั้นคลิปนี้ครับก็จะมีของทางด้านไลฟ์นะครับก็เข้ามาแวะเวียนพูดคุยกันได้ตลอดเนาะนะครับก็เป็นของทางด้านการแจกเพชรด้วยนะครับแล้วก็เป็นของทางด้านการรีวิวอ่าอีเวนต์ใหม่นะครับทีมงานจะให้รหัสอ่ะที่มี ไอ ดี ของทางด้านเอ่อจี้ใหม่เนี่ยมารีวิวนะครับผมมาให้ผมรีวิวนั่นเองนะครับเพื่อนๆเออ เรารอดูก็กันว่าว่าจี้ใหม่มันจะดีขนาดไหนไงผมจะใส่จี้ใหม่ไปเล่นด้วยนะครับ โอเค สำหรับทางด้านคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะไม่น่าจะมีอะไรมากเอาได้เอาได้ของมาล่อเฉยนั้นเพื่อน อย่าบอกนะอือหือนี่ไงนี่ไง นี่ไงของล่อของล่อเออของล่อมาเยอะเลย เดี๋ยวผมลองสุ่มสักห้าสิบแล้วกันเป็นปกคลิปแล้วกันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงนะมีระแบบอ่าระบบแบบ fix หรือเปล่านะครับแป๊บนึงนะ ระบบแบบ fix มีหรือเปล่านะครับน่าจะมีไหม ดูแป๊บนึงนะครับถ้ามีเนี่ยจะดีนะเพื่อนมันจะได้สลายด้วยอ้าวโอเคมีแบบ fix ด้วยเพื่อนโอ้โหจี้ค่อนข้างดีนะสับแถวล่างนะครับแถวบนเนี่ย <laughs> ไม่ดีเลยนะครับโอเคแต่เป็นแค่เชื้อเพลิงผสมใช่ปะ แค่เชื้อเพลิงผสมใช่ปะ อ่าร้านค้าลึกลับนะครับเป็นของทางด้านเอ้ย A บวกเว้ยหนึ่งถึงห้าเลยนะเพื่อนๆสุ่มหนึ่งถึงห้าเลยเว้ยอันนี้คุ้มนะเพื่อนๆอันนี้ถือว่าคุ้มนะครับแนะนำให้ซื้อนะถ้าใครที่จะทำเวนนี้นะครับอ่ะ เดี๋ยวผมลองสุ่มก่อนแล้วกัน สุ่มเป็นวิทยาทานนั้นเพื่อนโอ้โห A บวกมาเยอะนะแต่ไม่ออกที่กิจกรรมเลย โอเคอันนี้เป็นหน้าปกแล้วกันนะเพื่อนๆก็อันนี้สามารถใช้ไปรวมได้นะเพื่อนๆอันนี้ถือว่าดีนะครับถือว่าเอาไปรวมได้ค่อนข้างดีสำหรับอันนี้นะครับ ก็ของเนี่ยไม่ได้แย่ถ้าได้ของ top นะแต่ถ้าได้ของข้างล่างก็นั่นแหละโอ้โห เครื่องสร้างโล่มาล่อผมแล้วว่ะเพื่อนๆคือแบบ <laughs> อีเวนต์แบบอีเวนต์แบบล่อตาล่อใจมากนะโอเคประมาณนี้แล้วกัน ไปนึงนะอยู่ไหนเอ่ย เอ่อ ดูแบบรวมใหม่สิ อ่ะแบบรวมใหม่น่าใช้แค่ของทางด้านไอ้ถังนี้เท่านั้นนะครับเพื่อนๆอีเวนต์นี้ผมว่าน่าจะทำอยู่นะผมรู้สึกว่าเนี่ยอันนี้จะออกยากนะเพื่อนๆไอ้สายไอ้ใช้สามอันเนี่ย A บวกผมไม่มั่นใจว่าออกยากหรือเปล่านะแต่ใช้สามอันเนี่ยผมว่าน่าจะออกยากนะ แต่ถ้า rate มันออกง่ายเนี่ยผมก็คิดว่าน่าทำนะถ้าสุ่มประมาณห้าร้อยแล้วมันได้ประมาณอันนึงเนี่ยโอ้ยผมคิดว่าน่าทำนะแต่ต้องรอดูแล้วกันนะครับสัปดาห์วันนี้นะผมอาจจะทำให้ดูก็ได้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมจะลงลีกนะครับอ่ะแต่รอดูก่อนแล้วกันแต่ผมลองสุ่มอีกสักแป๊บนึงถ้าถังเชื้อเพลิงใหม่เนี่ยผมน่าจะทำนะ บอกว่าจะสุ่มสักห้าสิบแต่สุดท้ายก็สุ่มไปแบบเกินไปอ่ะ อือหือ โอ้โหเฮ้ย A บวกมันออกง่ายนะเพื่อนผมว่า A บวกมันออกง่ายนะเว้นเนี่ยนะครับคือแบบ A บวกมันออกง่ายเกินอ่ะผมว่านะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะสัตว์นั้น A เนี่ยผมบอกเลยว่าออกยากแน่นอนนะเติมแพ็คนะถึงผมว่าถึงจะปิดนะครับ A บวกเนี่ยออกเกินแน่นอน โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็หวังว่าคลิปเนี่ยคงจะชอบกันนะสำหรับทางด้านการรีวิวอีเวนต์นะครับแล้วก็เป็นของทางด้านการที่เราจะมาอัปเดตของทางด้านเกมนะครับ รู้สึกว่าหน้าจอบูแตกมันใหญ่เกินไปป่ะเออผมว่าอยู่ทำไมหน้าจอบูแตกมันใหญ่เกินไป โอเค ไปละสำหรับคลิปนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบายเจอนะผม